หอเซนต์จอห์น
อ่ะ
พี่ยามาเร็วเข้าไปเถอะ
อันนี้เป็นหอหนึ่งของ
บ๊ายบาย
college ครับ
หอของ college ก็คือ
เป็นหอที่เพิ่งสร้าง จะค่อนข้างใหม่
สร้างเมื่อวานเลย
ค่อนข้างดูหรูนิดนึง
ใช้วันนี้
โอ้โหอเล็กซ์อยู่หรูมาก แค่ข้างหน้าก็ดูแล้วว่าหรู
ก็
เดี๋ยวต้องไปดูข้างใน
ไง
ข้างในก็ก็ใช้ได้
มีได้รางวัลด้วย ดูมีป้ายรางวัลด้วย
รางวัลอะไร
ทำไมเพิ่งมาได้แล้วก็มีรางวัลเลยอะ
หุยประตูเปิดเองได้
มีรางวัล
ผีเปิดให้
ได้รางวัล
หืมประตูก็ปิดไม่ให้เราเข้า
เอาสินะ
มัน
เอาประตูรีโมทเหรอ
เขาเขาเพิ่งสร้างใหม่อะครับเมื่อไม่ไม่สักสองสามปีที่ผ่านมานี่เอง
เขา เอกอะไรของเรา
อ๋ออุ๊ยมันดูดีกว่าอพาร์ตเมนต์ที่ของเราอีกอะ
มีลิฟต์ด้วย
เอาที่แล้วก็มาถูก
สิมาก่อน
ที่พี่ไปชั้นสอง
ไม่มีจนที่สุดในสามโลก
เอาเมื่อกี้บอกให้ใช้คนละสองร้อย
สวยอย่างเดียวไง
อันนี้ค่าหอเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
สวยอย่างเดียว
ห้าร้อยกว่าปอนด์ครับ
ห้าร้อยกว่าปอนด์นะอันนี้
ห้าร้อย
เอาแล้วล่ะ
แล้วมีอะไรให้บ้าง
ก็
อินเทอร์เน็ต
มีอินเทอร์เน็ตปกติจะมีอยู่แล้วทุกห้อง แต่ว่าอย่างหอที่นี่จะจะมีห้องน้ำในตัว
อ๋อ แล้วก็น้ำไฟต่างหากปะหรือว่ารวมอยู่ในนี้แล้ว
ค่าน้ำรวมค่าไฟถ้าใช้เยอะก็ต้องจ่ายเพิ่ม
โอ้ยพี่อ่ะพี่อย่านอนเอาอะไรเอาอะไรปูอ่ะ
ไหนดูครัวสิ
มีเตียงมีอะไรไหม
มีถุงนอน
โหดูครัวสิ
นอนในห้องครัว
อุ้ยโทษทีนะคะ
โอ้โหมันจะหรูหราอะไรอย่างนี้เนี่ย
วันนี้เปลี่ยนกดบนนะ
อ่ะพี่เล็กเอาหม้อมาตั้งเลยไหมจะได้ร้อนเร็ว
ไม่ หม้อมันหม้อมันร้อนเร็วอยู่แล้วอะ
คือจะบอกว่าวันนี้ครัวเป็นของเราใช่ไหม
ก็ต้มต้มน้ำชา ต้มน้ำชา เรา
อ๋อก็ใช้ kettle นะ
เราเราของไปเก็บในห้องกันได้
ได้ได้
นะอ่าน
มีป้ายชื่อ
นี่พูดจริงป่ะคะ
เออภัย
โอ้โอ้
พี่
วงศ์
ป้ายชื่อไม่ต้องเอาลงเน็ตนะ
เล็กมันจับฉลาก
อ่ะเป็นอะไรกับควงอภัยวงศ์เหรอ
เป็นลูกหลานเลนโหลน
นั่นไงเห็นไหม
ดูนานเลยโหล
ทุกคน
ทุกคนก็ต้องหา
ถอดรองเท้านิดนึง
เฮ้ยทำยังไงถึงได้มาอยู่ที่ห้องอย่างเงี้ยคะ
ก็ต้องจริงๆใช้ใช้หน้าตานิดนึงอะครับเขาคัด
เขาเห็นว่าหน้าแย่แล้วมันก็เลยให้ห้องดีชดเชยกัน
คัดคัดหน้าตาไม่ดีหรือคัด เดินเข้ามาในห้องแล้ว โอ้โห เหมือนห้องทำงานแบบนักธุรกิจด้วยมีแบบมุมทำงานส่วนตัวมองออกไปเห็น
วิว
สวนข้างนอก
ต้นไม้
ชื่อนี้เราเรียกว่ามุมสร้างภาพ
มุมสร้างภาพ แล้วนี่คืออะไรที่นอนแขกเหรอ
ที่นอนแขกครับ
อ๋อ
นี่พี่อายาเห็นป่ะดูโซฟาพี่เล็กอีกคือมันไซส์นั้นน่ะถ้าพี่อายาผิดตัวพี่อายาจะรู้นะว่ามี
นี่อันนี้คือห้องน้ำนะครับดูโอ้โห
แต่ขี้เกียจอ่านนะพี่บีอ่าน
จากนักวิทย์สู่ชีวิตทหารรับจ้างเรื่องจริงที่ยิ่งกว่าอาชญานิยาย
โอ้โห
บีใส่กาวให้พี่เบียร์ถ่าย
เมื่อการตัดสิน เมื่อเมื่อการตัดสินใจทำสิ่งถูกต้องเป็นเหตุให้เส้นทางเดินชีวิตพลิก ยังไงใส่อย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะชุดชุดนี้ใส่
อ่ะ
อ๋อชุดนี้มีชุดนี้มีชื่อเรียกเนาะชุดนี้มีชื่อเรียกว่าสับฟัส
ตอนไหน สับฟัดนะครับอันนี้คือ
อ่า
มีอะไรบ้าง
สับฟัสก็จะมีสูทสีสีพื้นเน้นสีดำกับสีน้ำเงินเข้ม
อ่า
แล้วก็มีเสื้อเชิ้ตข้างในสีขาวแล้วก็มีเป็น
อ่าฮะ
white bow tie แบบนี้
อ่าอืม
ซึ่งเวลาแต่งต้องใส่กับ academic gown สีดำซึ่งมันจะมีอยู่สองแบบถ้าเป็นของเด็ก
อ่า
undergrad เนี่ยจะสั้นกว่าถ้าเป็น grad ก็จะคือจะเป็นกาวยาวแบบนี้
ไหนลองหันหลังให้ดูซิ
หมุนตัว
อันนี้คือด้านหลัง
เหมือนกับอีกด้านหนึ่ง
อืม
ปั่นจิ้งหรีดค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงแทนที่จะเป็นโบสีขาวก็จะเป็นโบสีดำ
อ่า
เอาเป็นโบสีดามา
ก็คือเป็นโบรักสีดำ
ตึ๊ดตึ๊ด
โบ
เออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
ตึ๊ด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 
ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่ใช่แล้ว
ลายที่ถือนั่นคือลายที่ถือ
ที่ถือนี่คือเราเรียกเราเรียกว่า cap ก็ได้หรือว่าแบบ mortarboard ก็ได้
ลำมาก
อ่า
ก็คือเป็นก็คือหมวกอ่ะเหมือนแบบบัณฑิตน้อยอ่ะ
อ่า
ซึ่ง เขาจะแบบไม่ใส่กันจนกว่าจะเรียนจบ
ถ้าเกิดสมมติใส่ตอนเรียนไม่จบเขาจะเป็นลางบอกเหตุเหรอ
ก็ใส่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราก็ส่วนใหญ่ก็ถือกันเคล็ด กันขำๆอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาไปสอบอย่างสมมติเด็ก
อ๋อ
undergrad ใช่ไหมต้องต้องเอาไปด้วยถือว่าเป็นอุปกรณ์ ประกอบการแต่งตัวแต่ห้ามใส่
ห้ามใส่ถ้าไม่เอาคือไม่เอาไปคือห้ามเข้า
ก็คือ ไม่เอาบางทีเขาห้ามเข้าไหม
อืมหรือไม่ก็อาจจะแบบทำโทษหรือเปล่า
เออเตือนไว้ว่าคราวหน้าอย่าลืมนะอะไรประมาณนั้นนี่อาต้องให้ต้องให้แบบ
อ๋อ
undergrad เขาเคยสอบมาก่อน
อ่าอ่านได้กลับว่าไง
นั่นแหละ
ก็ก็ต้องใส่ชุดเนี้ยครับเข้าไปสอบพอเข้าไปในห้องเสร็จแล้วจะถอดออกก็ได้นั่งทำข้อสอบแต่พอสอบเสร็จจะเดินออกก็ต้องใส่กลับให้ครบทุกอย่าง
อ่า
อืม
อ๋อ คือเหมือนกับว่าต้องเป็นยูนิฟอร์มเข้าไป
แล้วก็เป็นยูนิฟอร์มออกมา
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ชุดสูท
อ่ะอันนี้อันนี้ชุดของอะไรชุดชุดอะไร
ชุดเดียวกันครับสับฟัส
สฟ้าเวลาไปสอบใช่ไหมก็คือมีสูตรใช่ไหมอันนี้อ่ะสูตร
แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่ได้ทุนก็จะใส่กาวอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เป็นกราฟคล้ายๆรับปริญญาเมืองไทยใช่ป่ะ
ใช่
อ่า
ทุนของที่นี่เหรอทุน
ทำทำไมเราถึงต้องใส่พิเศษอย่างเงี้ย
ก็มันจะมีสองแบบครับอย่างสมมติเราเข้ามาเป็นนักเรียนเรียน
ทำไมต้องใส่พิเศษ
เพราะว่าอย่างอเล็กซ์เนี่ยเขา
ปริญญาโทปริญญาเอก ถ้าเราได้ทุนจาก college มาอย่างเงี้ย
เขาได้ ได้ทุนจาก college ด้วยเพราะว่าเขาทำคะแนนได้ดีเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะไม่ได้ใส่แค่
เราก็มีสิทธิ์ ใส่ scholar
academic gown แบบแบบเหมือนเมื่อกี้เขาก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการใส่
อ๋อ
เขาจะได้รับสิทธิพิเศษในการเสียเงินซื้อสูทเพิ่ม
ใส่กาวแบบนี้
แต่แล้วคนเมื่อกี้คือผลการเรียนไม่ดี
แล้วทีนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็จะเป็นเครื่องเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าเขาเนี่ยทำคะแนนได้ดีนะแล้วก็เขาก็จะพยายามต้องทำคะแนนให้ดีๆตลอดไปเพราะว่า
แล้วถ้าปีถัดไปตกอ่ะ
ก็ยังได้
เขาก็
เออ
ใส่อยู่
จะได้ใส่ใส่ชุดอย่าง
เขาก็ไม่รู้
เพราะมันเป็น reward จากปี
นั้น
ถ้าถ้าเกิด
หนึ่ง
อ๋อ
ถัดไปถัดไปไม่ได้ก็คืออดใส่เหรอ
ไม่
ไม่แล้วสิทธิพิเศษได้อะไร
เขาเขาก็ไม่มาตรวจนะ
ไม่แต่
บ้าง
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่คนที่ใส่อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะพยายามทำให้คะแนนให้ได้
ก็ไม่ก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษก็คือก็คือเขาจะเป็นเหมือนเป็น ตัวบอกอะ
มันจะได้ดู
ดีๆตลอด
พี่
ยืดๆไงคะพี่เวลาเดินเข้าห้อง
เวลาใช่ไหมมัน
อ๋อ
สอบครูเก่ง
เป็นเป็น
ก็เป็นเหมือนสิ่ง
อะไรเงี้ย
สิ่งที่บอกว่าคนเนี้ยนะสอบได้ first เป็นเหมือนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของที่
หนึ่งที่ คอยกระตุ้นให้ ให้
ให้คนอื่นหมั่นไส้
นี่
ให้เตือนใจเราว่าอืมเราได้
ไม่แล้วแล้วมันกดดันไหมอ่ะ
แล้วแต่คนอ่ะ
เราได้ทุนมานะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ
อ่าฮะ
แล้ว
ทำคะแนนให้ดีๆขึ้น
แล้วมันกดดัน
อ๋อ
ตลอดพยายาม
อะไรไหม
อ๋อเป็น strategy
รักษามาตรฐานของเรา
อันนี้มันเก่งอยู่แล้วไง
อ๋อ
อืม
ไม่มีอะไรกดดันมันแล้ว
ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่เป็น University College เป็น college ที่เก่าแก่หนึ่งในอันที่เก่าแก่ อันเนี้ยจะเริ่มเป็น examination
อืม นี่ตึกนี้นะครับก็คือเป็น examination school นะครับ ที่บอกว่าทุกคนจะต้องใส่ชุดครุย แล้วก็เข้ามาสอบที่เนี่ย ก็คืออันนี้แหละ
มันมีเรื่องเล่าด้วย ถ้าเวลาที่ที่เขาสอบสอบกันเสร็จอะ
อ่า
พอพอสอบเสร็จใช่ไหมเพื่อนก็คนคนที่สอบเนี่ยก็จะเดินออกมาจาก examination school
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยก็จะมีเพื่อนๆอะออกมาต้อนรับอยู่ข้างหน้านี้ แต่วิธีการที่เขาต้อนรับเนี่ยจะคล้ายๆกับรับน้องบ้านเรา
อือฮึ
ก็คือเขาจะมีไวน์มีไข่มาปาใส่คนที่สอบเสร็จวันสุดท้าย
อ๋อ อ๋อไข่มา เอาไข่ปลาใส่คนสอบเสร็จ
เออเอาไข่มาปาเอาสีมามามาป้าย
อ่าฮะ
เอาแป้งมาลดมาราด
อ่าฮะ
ก็จะเหมือนแบบเหมือนทุกคนก็อยู่ในสภาพเละเทะเหมือนรับน้องบ้านเราเลย
อ๋อนี่ใส่ชุดคลุมด้วยต้องแบบไปส่งซักดิ
ก็จะก็จะเละเทะเลยใช่ถูกต้องแล้วก็
เละหมดเลยโอ้ย อ่าฮะ
ทีเนี้ยเขาก็ตอนหลังเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้พื้นถนนเละเทะมากตำรวจก็เลยประกาศจับ
อ๋อห้ามปลาไข่
ห้ามปาไข่อ๋อตรงนี้ตรงนี้เป็น bridge เป็นเป็นเป็นสะพานที่สำคัญหนึ่งเหมือนกัน
สะพานเลยนะ
เป็นสะพานที่ตอนตอนเดือนเดือนเมษาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดือนเมษาสิเดือนพฤษภา มันจะมีวันเมเดย์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงเนี่ยคนก็จะมีเด็กนักเรียนบ้าๆบอๆเนี่ยเขาเพราะว่าตอนวันเมเดย์เนี่ยเป็นวันเริ่มต้นสปริงของของคนที่นี่ใช่ไหม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลี้ยงฉลองตอนกลางคืน
อ่าฮะ
ก็จะเลี้ยงฉลองกันโต้รุ่งแล้วก็จะเริ่มเมาเมาเนาะเด็กก็จะมากระโดดสะพานกระโดดน้ำ
อ๋อ อืม
แต่เนื่องจากว่าน้ำที่เนี่ยมันตื้นมาก
อ่าฮะ
เวลากระโดดไปปุ๊บหัวก็จะแตกขาก็จะหัก
อ๋อ
เพราะน้ำมันตื้นก็จะไปกระโดดโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ก็คือห้าม
พอตอนตอนหลังอะทุกวันเมเดย์เนี่ยก็จะมีตำรวจอะเป็นแบบยี่สิบสามสิบคนอะมา
อ่าฮะ
กั้นปิดสะพาน
อ๋อ
แล้วคนก็จะพยายามเด็กมันก็จะพยายามพยายามแบบหนีเพื่อที่จะรอด
กระโดดให้ได้
รอดมาเพื่อมากระโดดแต่ว่าตอนหลังเขาก็เลยเพิ่มตำรวจเยอะๆก็จะมากั้น
แล้วมันก็รู้ใช่ไหมว่ามันโดดไปมันก็ต้อง
ใช่แต่ว่ามันเป็นเหมือนความท้าทายโดดไปโดดมาไม่รู้ว่าเด็ก
หัวแตก
Oxford ฉลาดหรือเปล่าก็จะโดดไปหมดแต่แล้วเขาก็จะแบบก็ต้องมากั้นแต่ก่อนนี้เขาแค่ประกาศเตือนว่าไม่ควร
อืม
ตอนหลังๆก็เลยต้องมีตำรวจมาคอยกั้นปิดถนนเขาจะปิดช่วงเช้า
อ่าฮะ
ช่วงแบบประมาณแบบตีห้าถึงแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบกำลังกึ่มกึ่ม
อ๋อเป็นดื่มดื่มมาด้วย
หลังจากปาร์ตี้มาได้ที่
อ๋อ
ช่วงเด็กสอบเนี่ยมันก็จะมีเด็กเนี่ย ก็จะมีเพื่อน
อ่า
ซื้อดอกคาร์เนชั่นมาแล้วก็มาแปะมาติดให้เรา
อ่าฮะ
อยู่บนกาวเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
คือถ้าสอบวันแรกเนี่ยดอกคาร์เนชั่นจะเป็นดอกสีขาว
อ่าฮะ
สอบกลางๆเนี่ยดอกคาร์เนชั่นจะเป็นดอกสีชมพู
อ่าฮะ
ดอกถ้าติดดอกคาร์เนชั่นสีแดงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ว่าสอบวันสุดท้าย
อ๋อ
ทีเนี้ยก็มีคนบอกว่าก็เหมือนแบบสอบวันแรกๆเนี่ยก็เป็นหยาดเหงื่อแรงงานก็เป็นคาร์เนชั่นก็จะเป็นสีขาวอยู่
อ่า สีขาวเออ
สอบวันกลางๆเนี่ยดอกมันเริ่มเป็นสีชมพูเพราะมันเริ่มแบบ
กากเลือด
กระอักเลือด <laughs> วันสุดท้ายนี่เลือดกระฉูด
ดอกคาร์เนชั่นก็เลยเป็นสีแดง
ก็ดอก ใช่ก็จะเป็นดอกวันสุดท้ายก็จะเป็นดอกสีแดงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยตามร้านต่างๆเนี่ย
อ่า
เขาก็จะมีส่วนลดให้สำหรับคนที่ติดดอกคาร์เนชั่นสีแดงเพราะถือว่าสอบเสร็จวันสุดท้ายอย่างร้าน
อ่า อ่า
จี แอนด์ ดี ที่เราไปกินกันนะเขาก็จะให้ส่วนลด
อ่า อ๋อ
สำหรับคนที่ติดดอกคาร์เนชั่นสีแดง
อืม
แล้วก็ดอกคาร์เนชั่นเนี่ย เราไม่เราจะไม่ซื้อมาติดเอง
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเคล็ดจะต้องให้เพื่อนเป็นคนซื้อมาติดให้
อ่า
อืมคนก็จะซื้อมาติด
แล้วเกิดสมมติเพื่อนมามาติดให้เนี่ยเราก็
คือคืออันนี้มันเป็นแค่ ธรรมเนียมปฏิบัติมันมันมันไม่ใช่ ชุดสิ่งจำเป็นในในชุดในการเข้าสอบ
อ่า อ่าฮะ
แต่เขาก็ทำกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ติดก็ก็สอบได้
อ่า อ่า
เออแค่แบบ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีติดมันก็จะเหมือนว่าอุ้ยไม่มีเพื่อนมัน
เออไม่มีเพื่อน <laughs> มันไม่มีคนคบ
เออ เออ
<laughs> ประมาณนั้น
อืม
นั่นแหละ